มาเถิดมากันเถิดนา น้องยามาร่วมปลูกผัก ยาวันกับภาระหนัก เพราะการปลูกผักมีประโยชน์มากมาย ปลูกผักปลูกผักมีประโยชน์มากมาย หนึ่งเรามีผักเอาไว้กิน สองเปลี่ยนที่ดินให้มีค่าได้ สามคือความรู้นั่นไง ที่เราทำได้ด้วยตัวเราเอง ออกกำลังกายจับจอบเสียม เต็มเปี่ยมด้วยแรงบทเลง ให้มีสุขีปรีเปรม วางเกมวางมือถือแล้วมาเลย มาเลยมาเลย วางมือถือแล้วมาเลย มาเถิดมากันเถิดนา น้องจ๋าจงอย่านิ่งเฉย เอาคราดพลิกดินแล้วมาเลย สนุกจังเอ่ย แปลงผักก็สวยดี สวยดี สวยดี แปลงผักเราสวยดี พรุ่งนี้จะมีผักกินแล้วนะ ผักสดนะจ๊ะ ปลอดสารเคมี จะเอาไปฝากใครดี แบ่งปันไมตรีกับคุณน้าป้าลุง แบ่งปันไมตรีกับคุณน้าป้าลุง